กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ จูกับตี้ อี พี ที่สองนะครับในทุย อี พี ที่สองนะครับผมในเกม Dead by Daylight นะครับก็มาถึง อี พี ที่สองแล้วนะครับก็อยู่กับคนเดิมนะครับผมโรมันแล้วก็พูดเยอะอะมันแบบ ไอตัวเนี้ยน่าจะดู อี พี ที่สิบเอ็ดกันไปแล้วนะครับ เห็นบอกเป็นลูกศิษย์มาร์ตี้แบบอาจารย์จงอาจารย์เจแบบโดนตบมาหมดแล้วอ่ะนี่ผมแบบไม่ได้พูดนะแบบเขาพูดอ่ะ ก็แบบ พูดเยอะอะครับแต่ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าแบบความโหดระดับที่แท้ทรูมันเป็นยังไง ไม่ต้องพูดเยอะอะครับผมแบบไม่ต้องพูดเยอะเหมือนใครบางคนนั้นนะ แต่ขอเปิดไมค์ก่อนฝากกดติดตามให้ถึงหนึ่งล้านด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องพูดเยอะ
มันจะมีแบบมันจะมี
โอเค
ของเลยคือสลาฟ
เออนี่ไง มันเอาโมลิมาละ
อ่าแล้วก็
โมลิมาแบบ ตีคนปากพ่อย
เออ โอเค ผมอาจจะเล่น ผมอาจจะเล่นไอ้นี่เว้ยเล่นสล็อต
ยังไม่จบอีกเหรอ
สลาฟ
<laughs>
ให้สลาฟอ่ะพูดเลยว่าเซียนมาก
กูเพิ่งดู เนี่ยแล้วเข้ามาใส่เนี่ยไม่จบอีกเหรอ
พูดไปเรื่อยอ่ะ อยากพูดอะไรก็พูดอ่ะ
เออ
เราเหนื่อย
กูกูก็เอาหูฟังออกมานะ แล้วก็เอาเพิ่งมาใส่ตะแกะ ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบยังไม่จบมีเยอะมีเยอะโรงเรียนผมแม่งแม่งเกิดเรื่อง
โคตรฮาวอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่คิดเอาไปเข้าค่ายแม่งยังตีกันได้อะ
โอ้โห
โรงเรียนชายล้วน
เออเยี่ยมจริงเถื่อนเถื่อน
ไอ้เหี้ยโรงเรียนแม่งโคตรเถื่อนอะที่ผาย
เฮ้ยจะเอาอะไรวะ ก็บอกไปแล้วว่าเถื่อน
คือแบบไอ้เหี้ยโรงเรียนมึงแบบเออสุดว่ะไอ้เหี้ยมึงรวมนักเรียนทุกรูปแบบมาเลยว่ะ
เออ
เฮ้ย
เก่งแล้วครับ
เฮ้ยหัวหมูปะวะ
ไหนวะ
หมูปะวะ
ไม่ใช่ Ghostface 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 เห็นไหมเห็นไหมมันแอบมองอยู่มันแอบมองอยู่
เอานะ นั่นน่ะรถรถ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถอยดิเดี๋ยวโดนตีทีเดียวล้มนะ
แอบ แอบมองเธออยู่
ไปดิครับ กระจายดิ
มันแอบมองเธออยู่นาจา
มันอยู่ตรงที่ปั่นแล้วอะ
มันแอบมองเธออยู่นาจาเฮ้ยไวเกินไวเกินไม้ไวเกิน
สเตลแตกสเตลแตก
มันแอบมองเธออยู่นาจา
อ่า มันนะผมมันนะผม
โอเค เจอสายเนียนไปแบบลองจัก
มันเอาอีกคนแล้วมันเอาอีกคนแล้วมันเอาคนที่เนียนๆ
ไปเลยน้อง
มันเอาผมสิ
อยู่แล้วอะ
โชว์สเต็ปฝีมือห้าเครื่อง เร็วเดี๋ยวพวกพี่ปั่น
ไม่ผมเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์เอง ความโหดที่แท้ทรูมันเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งพันไปดิไม่เอาเราอะไม่เอา
ลงมาไวเกินจริง
เอ้ยยี่สิบรอบแล้วนะเมื่อกี้ ให้มันตีทีนึงครับเป็นขวัญกำลังใจมานี่ดิ
โอ้โหแล้วตรงนี้จะเหลืออะไรให้ผมเล่นอะโล่งโจ้งเลย
เฮ้ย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  ซ้ายขวาครับผมสิทธิ์จานเจของแท้เนี่ยดูไว้
ไอ้เหี้ยในสิทธิ์จันเจเลย ผมมาสิทธิ์มาร์ตี้กลางไม้ สายกลางไม้ผม
ครับก็สักยี่สิบรอบพอไหม หรือน้อยไป
ได้เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
น้อยไปน้อยไปต้องแบบห้าสิบรอบเลย
เฮ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอาเอาเอา
คุณทำอะไรอยู่เนี่ย
มาต่อเลยมาต่อเลย เฮ้ยโดนไหมล่ะ
จันเจเลยว่ะลงไม้ไปขวาเลยว่ะ
ปั่นไอ้
อยู่ไหนวะเนี่ย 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 เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย แม่งมาไม่ให้ซุ่มให้เสียง เจ็ดสิบแปดโอเค โอ้โหสองเครื่องว่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ นี่ครับ
แค่สองเครื่องคุณพูด
ไม่แบบมันมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงอะเมื่อกี้ โอ้โห โดนห้อง วี ไอ พี ด้วย แอบแอบแอบ
เยอะเยอะไป
แอบแอบแอบ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไม้บ้านเล็กไม่ได้ใช้ โอเคมันมันไปยังมันไปเสียงเงียบแล้ว
มาสิอุ้ย
โอเคมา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 ลงมา
แล้ว
เฮ้ยผมหลุดดิ้นหลุดว่ะโอ้โหมากับดวงจริงๆผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา หิวเลย
เอาผม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม เฮ้ย
รู้จักเปล่าเกมนี้มีฆาตกรสองคนรู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
โอ้โหเกิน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 โดนอุ้มแล้วเนี่ย
รู้จักเปล่าเกมนี้มีฆาตกรสองคน
โอ้โหเฮ้ยมันปล่อยว่ะ เฮ้ยเอ้ยจะโมลิโอ้โหจบแล้ว โมลิกูแล้วไอ้เหี้ย
หมดนี้เลยเหรอ
โมลิกูแล้ว
การปล่อยวางเป็นเรื่องธรรมดานะโยม
โอ้โหโดนไอสัตว์โดนแทงไม่ยั้งเออขอถ่ายรูปไอสัตว์กูซุปตา
ปั่นปั่นเรารีบปั่นเลย
โอเค
ตุกตาตุกตา
ซุปตา โอเคไอสัตว์เอ้ย
อ๋อ
วางเป็นเรื่องธรรมดานะโยมนะ
โอ้โหไม่น่ามาบล็อกเลยเมื่อกี้ เกินเกินเกิน โดนโมลิโอ้โห
รู้จักว่าเกมนี้มีฆาตกรสองคน
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่มันเล่นแบบจิตวิทยา
โอ้โหแรงสิบเอ็ดด้วยเนี่ยเกินเกินไม่ไหวไม่ไหว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคำคำไปให้สัตว์แต่แบบมันเกินนะครับดูดิมาบอกผมแบบเห็นผมแบบเก่งกว่าไม่ได้ครับแบบโอ้โห โอ้โหดูดิความโหดผมมันระดับไหนแล้วครับจุกไปแบบห้าเครื่องก็ได้นะครับเมื่อกี้แต่แบบผมมองไม่เห็นไงครับ ก็แบบถ้าอาจารย์เจแบบได้ดูคลิปนี้ก็ขอแบบฝากเป็นศิษย์อาจารย์เจด้วยนะครับเพราะว่าแบบล้มไม้ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แบบเปไม้ยับยับอ่ะนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็กดติดตามให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ